Pluto นิทานดวงดาวความรักค่ะ จากทาง GMMTV นะคะ
ที่แม่ตาบอดเพราะอะไรหรอ
อุ้มไม่รู้จริงๆหรอ
กูบอกให้มึงออกมาเลย
อุ้มไม่ได้ตาบอดอุ้มจะไม่รู้อะไรวะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Cotton
and Sunshine
เอาพูดสิ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรคะพี่
จะมา react ซีรีส์ Girl Love อีกเรื่องหนึ่ง
เป็น teaser เนาะ
ใช่ที่เราแบบจับจ้องอยู่ว่าจะ react นะคะ
ก็ Pluto นิทานดวงดาวความรักค่ะ จากทาง GMMTV นะคะ ก็ จะ on air ภายในปีนี้เนาะ 2024 ค่ะ
ใช่ ค่ะ
โอเค ไปดูกันเลยค่ะ
กลัวความมืดไม่ใช่หรอ
แค่อยากมองดาวพลูโตอะ
มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าใช่ไหม
แต่ก็รู้ว่ามีอยู่ เหมือนความรักของเราสองคนไง อุ้มอย่าหายไปจากเมย์ เหมือนดาวพลูโตนะ
ไม่มีทาง
โอ้ย
เว้ย
นิ่งไปเลย
ถ้าอุ้มไม่ฟื้นขึ้นมา แม่จะทำยังไงไออุ่น
ที่อุ้มโดนรถชนอ่ะ มันไม่ใช่อุบัติเหตุนะพี่อุ่น
ว่าอุ้มพยายามปกปิดอะไรบางอย่าง
มึงทำเชี่ยอะไรอยู่เนี่ย นี่เหมือนกับตอนเราเด็กๆแล้วนะเว้ย ที่มึงจะปลอมเป็นอุ้มเพื่อไปแกล้งคนอื่นอะ อุ้มเหรอ
ไปไหน
อุ้มจริงๆด้วยอ่ะ
ที่แม่ตาบอดเพราะอะไรหรอ
อุ้มไม่รู้จริงๆหรอ
กูบอกให้มึงออกมาเลย
อุ้มไม่ได้ตาบอดอุ้มจะไม่รู้อะไรวะ
กูสงสารเขาอะ กูทิ้งเขาไม่ลง
ที่เธออยู่ ขอบคุณที่เธอก่อนจะไป
ถ้านี่เป็นในนิยาย ตอนนี้คงเป็นตอนที่เจ้าหญิงกับเจ้าชายกำลังจูบกัน เสียดายจัง ที่ตอนนี้มีแค่เจ้าหญิงกับเจ้าหญิง
เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวันนี้คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป
มุมกล้องหรือเปล่า
โอ้โห
พลูโตนี่แหละนิทาน Coming soon
โอเค
โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับ teaser นะคะ เมื่อกี้
ค่ะ
น่าติดตาม อันนี้ก็รออยู่
ก็ พอเห็นมา
ใช่
แล้วเนาะเพราะว่า
อันนี้ชอบแบบ
เห็น ฟิล์มกับน้ำตาลอยู่บ่อย
อันนี้เป็นเรื่องแรกของน้องหรือเปล่าคะ
ๆน่าจะใช่
ใช่ แบบ ที่ผ่านมาเห็นแบบน้ำตาลทิพนารีใช่ไหม ยังไม่ได้รับบท แบบ ตัวเอกของเรื่องที่เกี่ยวกับ แบบคู่หลักของ GL อ่ะ ใช่ไหม แต่ทีเนี้ย
ในเรื่องนี้ก็เล่นเป็นแฝดอีกแล้วเหมือนซีรีส์ครั้งก่อนๆที่เล่นเป็นแฝด
แต่ เอ้า หรอ
แต่ทีเนี้ยคิด รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยค่อนข้างที่จะดราม่า
อืมฉ่ำ
<laughs> มีกลิ่นอายของดราม่า
ดราม่าฉ่ำ
ก็เลยรู้สึกแบบว่านี่ฉันต้องร้องไห้แน่เลย
ฉันชอบมากเรื่องนี้ฉันรู้สึกว่า มันมีอะไรแบบให้เราแบบเอ้ยเดาไม่ถูกเลยเมื่อกี้
เคมี เคมีเขาแบบว่า เคมีดีอะเคมีเขาน่ารักอะทุกคน
ใช่
คือแบบน้ำตาลก็เล่นเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ
เป็นออกหลัวไหม
อ่า
แบบดูนิ่งๆเมื่อกี้อ่ะ
มีความเท่มีความ
ใช่แต่ว่าเมื่อ
ส่วนฟิล์มก็จะ feel แบบคุณหนูหวานๆก็ ฟิล์มนี่ชื่อเมย์ใช่ไหม
กี้แบบว่ามี
เมย์ส่วนน้ำตาลจะเล่นเป็น เห็นว่าชื่ออุ้มกับไออุ่นใช่ไหมเป็นแฝดกัน
เป็น เป็นแฝด
มันอาจจะมีอะไรที่มันแบบ ปะติดปะต่อกันแบบว่า
ฉันฉัน
เราไม่รู้อ่ะ
ใช่ฉันงงมากก็ไม่รู้ว่า
อืม
มันจะมีฉากหนึ่งที่แบบกอดใช่ไหม กอดแล้วก็จะมีมองตรงตกไปที่หน้าต่างไม่รู้ว่าแฝดคนไหน มองแฝดคนไหน
ใช่ไหม
เหมือนกันใช่แล้วก็เป็นแบบเหมือนยืนหน้าสงสารอ่ะ
แต่ ไม่ ความรู้สึกของเขานะเออ ของเขาเขารู้สึกว่าคนที่กอดอ่ะ คนที่กอดแล้วบอกว่าเราจะไม่หายไป คิดว่าน่าจะเป็นอุ้ม อุ้มที่ ประสบอุบัติเหตุแต่ว่าคนที่ชื่อไออุ่นยืนมอง แต่ว่าฟื้นขึ้นมาแล้วก็กลับมาหาแฟนเขาอย่างเงี้ยแล้ว
คือ
ไออุ่นก็แบบ
คือจะมีแฟนคนหนึ่งอ่ะเป็นแฟนกับนางเอกใช่ไหม
ใช่ คนชื่ออุ้มใช่ไหม
อ๋อแล้วทีนี้ใครประสบอุบัติเหตุ ประสบอุบัติเหตุ
คนชื่ออุ้มไง
ที่นอนอยู่โรงพยาบาล อ๋อแสดงว่าคนที่มาทำหน้าที่แทน
ก็คือไออุ่น
ก็คือแฟนอีกคนนึง ที่ไม่ได้เป็นแฟน แต่ทีนี้นางเอกรู้ไหม
ไม่คือมันจับใจความได้ว่าเพื่อนของน่าจะเป็นเพื่อนของไออุ่นที่ว่าพูดออกมาว่า เหมือนแบบ ไออุ่นอะรู้สึกกับเมย์
อ๋อ
ทีนี้พออุ้มฟื้นขึ้นมาแล้วก็กลับมาหาเมย์เนี่ย ไออุ่นก็เลยแบบ ที่ผ่านมาที่ผ่านมามันคือความรู้สึกที่มีให้เมย์อะมันรู้สึกดีต่อกันอะแต่
อืม
เมย์ไม่รู้ไงเพราะว่าเมย์ตาบอด
แล้วเอ้าทีนี้ถ้าสมมติว่า ไม่รู้ใช่ไหมแล้วทีนี้พอมารู้ทีหลังเนี้ยมันจะเป็นยังไง
อืม มันจะออกแนวดราม่าไง
แล้วถ้าสมมติว่าคนที่เป็นแฟนน่ะนอนอยู่โรงพยาบาลเนี้ยแล้วฟื้นขึ้นมาอุ้ยมันต้องมีคนฟื้นนะ เมื่อกี้เห็นแบบ ไม่ฟื้นขึ้นมาแล้วทำยังไงต่อ
ก็จะไปรู้หรอก <laughs> ก็ต้องดูต้องรอดู
หรอ
คือตอนนี้มัน
เออน่าติดตาม
คือเรายังไม่รู้เลยว่า
ว้ายฉันงงมาก
เรื่องมันจะไปเป็นยังไงแต่คือเรา
มันสั้นมากนะเมื่อกี้
<laughs> เอามันเป็น teaser มันก็ต้องสั้นใช่ไหม
ไม่มันฉัน
<laughs> feel แบบเรื่องย่อมาให้ดูว่าอะไรยังไงแต่ว่า
ฉ่ำดราม่าน่ะ
คือเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาจะออกมาแนวไหน
ร้องไห้เลยเมื่อกี้ นี่เขาบอกว่ากูสงสารเขาก็แสดงว่า แฝดคนที่มา
ไออุ่น
ไออุ่น
อ่า
ไออุ่นกับ
คือรู้สึกกับเมย์เพราะว่า
มาตกหลุมรักแฟนของแฝดตัวเอง
แฟนของตัวเองมันจะรู้สึกยังไงอะทุกคน
อ๋อ ใช่โอ้ยงงมากเลยแล้วแบบเราเดาไม่ถูกว่ามันเป็นยังไงเพราะอันเนี้ยก็ยังไม่ได้อ่านนิยายเขาบอกว่า มีในนิยายก็ไม่รู้ว่าผู้กำกับเขาเอามาจากนิยายแบบ
อ๋อ
เลยไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้อ่าน
อืม ไม่ได้อ่าน
ไม่ได้อ่านเลย
ดูนะ
ไม่ค่อยรับรู้อะไร
ดู เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็รอติดตามค่ะทั้ง ฟิล์มแล้วก็
น้ำตาลน้องฟิล์มแล้วก็น้ำตาลทิพนารี
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้
แล้วก็มีลุ้นด้วยว่า เรื่องเนี้ยจะมี สองคู่ที่เป็น LG
เนาะ
เหมือนเห็น
ผู้หญิงสองคนที่ว่าที่เขาแนะนำชื่ออะ
ใช่มีกลิ่นอายแบบนั้นแต่เราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้อ่านซีรีส์เราไม่ได้อ่านนิยาย
ใช่ค่ะไม่ได้อ่านนิยายแล้วก็เมื่อกี้ที่เราพูดไป
นะเป็นการวิเคราะห์
ใช่
เป็นการวิเคราะห์แบบ
ก็ไม่รู้ว่าไปถึงดวงดาว
เดาๆเออ เดาๆเอา
เราก็เดาแบบ
จินตนาการเอา
จินตนาการเอาอะพุ่มกับหนึ่ง
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะให้ไปอ่านนิยายไหม
ฝากทุกคนติดตามด้วย
ก็คงยังก่อน อยากดูอ่ะ
ใช่ค่ะอยากลุ้นในซีรีส์ว่าผู้กำกับเขาจะ
อยากลุ้นก่อน นี่จะเป็นแบบเหมือน
ทำออกมายังไง ก็ไม่รู้ว่าจะ
ทฤษฎีสีชมพู <laughs> ก็คือดูจบแล้วก็
น่าจะจบสวยไหม อันนี้จบสวยไหมคิดว่า
เราเหมือนคุยคนละเรื่องเนาะตอนนี้เราเหมือนคุยคนละเรื่อง
ไม่หมายถึงว่าเนี่ยย้อนกลับมาอีกว่าคิดว่าจบสวยไหม
จะรู้ได้ยังไง เขาไม่รู้
ถ้าจบสวยก็จะประมาณแบบ ไม่คิดไม่ออกเลยอะ
มันจะจบสวยได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าก็เขาฟื้น
เพราะว่าแฝดเขาชอบคนเดียวกันมันได้กลิ่นอายแบบนั้น
ไม่เขาก็ฟื้นขึ้นมา
เอาฟื้นขึ้นมา
นั่นแหละ
พี่น้องเขาฝาแฝดเขาชอบผู้หญิงคนเดียวกันอ่ะ
แล้วสรุปคือ
มันจะจบสวยยังไงอ่ะ
ไม่ในเรื่องน่ะใครเป็นตัวเอกแฝดสองคนเนี่ยใครเป็นตัวเอกคิดว่า คนที่มาทีหลังหรือคนที่เป็นแฟนก่อน งงไหมงงไหม
ไม่รู้ เพราะว่า
นั่นแหละก็เลยถามว่าจบสวยยังไง
คือคนชื่อเมย์อ่ะไม่รู้ว่า ตอนตัวเองตาบอดอ่ะใครเป็นคนอยู่ข้างๆเข้าใจปะ
อ๋อเขาตาบอด
มันก็เลยไม่รู้เลยว่า
แล้วยังโดนโกหกอีกนะทีเนี้ย
ก็เลยไม่รู้เลยว่า มันจะจบแบบไหน
ใช่ ก็เลยถามว่ามันพอจะมีความเป็น
มันจะ จบสวยไหม
happy ending ไหม
หรือจะจบแบบไหน
ใช่มันเดาไม่ถูกเลยทุกคนต้องไปติดตาม
ไม่ใช่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้เลย นั่นแหละค่ะทุกคนก็
แต่ที่แน่ๆดราม่าฉ่ำมากคิดว่านะเพราะว่า ทั้งแบบอันเนี้ยก็กดดันอะคนที่มาทำหน้าที่แทนนะมาตกหลุมรักอีก
ก็ต้องรอติดตาม ก็เขาบอกว่า coming soon เนาะปี 2024 ก็ปีนี้ ก็ต้องรอดู
ใช่
กันเรื่อยไปเฝ้าคอย
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะได้ดูแล้วแหละ
เรา
ใกล้ๆนี้แหละ เพราะว่า ก็เนาะก็สองคนนี้เขางานหนักอะเขามีงานเยอะเขาก็ต้อง แต่ว่าก็รอติดตามค่ะ
แต่ว่าถามว่าเคมีเข้าไหมนะคะเมื่อกี้
ก็เคมีมันดีอยู่แล้วค่ะคุณพี่ค่ะ
ไม่ถามอันนี้ความรู้สึกเคมีที่ชอบแบบ มีครั้งหนึ่งที่เข้าไปดูใน TikTok เนี่ยก็เห็นน้องๆเขาแบบว่าเขินกันอะไรเงี้ยเขาร่วมงานกันครั้งแรก ก็เลยประทับใจอันนี้ส่วนตัวชอบน้องฟิล์มมากเพราะว่า รู้สึกว่าน้องอ่ะ
ชอบพี่น้ำตาลค่ะ นี่หนูชอบพี่น้ำตาล
รู้สึกว่าน้องเวลายิ้มแล้วมันแบบ
แต่ว่าฟิล์มก็น่ารักค่ะ ชอบทั้งสองคนเลยอะ ชอบทั้งสองคน เคมีเขาอยู่ด้วยกันคือน่ารัก จบ ค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามเราก็จะติดตามเหมือนกัน โอเคค่ะ ถ้าอยากให้เรา react อะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้ แต่ว่าถ้ามันแบบว่า react ไม่ได้เนาะคือเกี่ยวกับลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแล้ว เราทำไม่ได้จริงๆ เราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็จะเอาเท่าที่ไหวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ วันนี้พวกเราสองคนนะคะทางช่อง Cotton and Sunshine
แอนชันใช่นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน
ก็จะขอไปก่อน ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามคลิป
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามอะไรนะ เรื่องเต็มของ Pluto นะคะ ถ้าสมมติว่าเราสามารถ react ได้นะคะทุกคน
ค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Cotton and Sunshine ของเราด้วยนะคะฝากเอ็นดูเราสองคนด้วยนะ วันนี้ไปก่อน <laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ